สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับนิวมิซูกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นิวมิซูพามาดูนี่เลยครับ All New Mitsubishi Triton สี่ ประตูตัวยกสูงนะครับ มาพร้อมชุดแต่งรอบคัน ชุดแต่งออฟโรดแบบนี้นะครับ roll bar เท่ๆเฟี้ยวๆแบบนี้นะครับ นิวจัดแคมเปญดาวน์เพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามนิวมิซูได้เลยนะครับ เรามีแต่งให้ลูกค้าหลายแบบหลายสไตล์เลยนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ทุกอาชีพออกได้นะครับ ถ้าเครดิตดีดาวน์เพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาท พร้อมชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับ ทั้งคันอ่าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจทักเข้ามาสอบถามนิวที่เพจนี้ได้เลยนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ